วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนของทุกปีก็เป็นวัน ซี พี ปลูกรัก หรือว่า ซี พี Family Day นะครับ เป็นวันที่เรามอบสิ่งดีๆ แล้วก็การพูดให้คนที่เรารู้สึกดีนะครับ เป็นเสมือนครอบครัวของเราเหมือนกัน ก็วันนี้เป็นวันที่ท่านประธานอาวุโสเองนะครับ ให้ความสำคัญกับครอบครัว แล้วก็ให้เราเนี่ยมองเห็นคนรอบตัวด้วย ไม่ใช่แค่ทำงานอย่างเดียว แต่ก็ต้องมองว่าเราได้ดูแลครอบครัวได้ดีแค่ไหน นอกจากครอบครัวที่บ้านของเราเองนะครับ ในที่ทำงานก็ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ ที่เราต้องให้ความสำคัญเหมือนกัน โดยเฉพาะทีมงานเพื่อนร่วมงานนะครับ ที่เราจะต้องดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีในการที่เราจะขอบคุณคนที่ทำสิ่งดีๆให้กับเราด้วย ก็ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ด้วยเหมือนกันสำหรับครอบครัว ซี พี ที่นับรวมๆแล้วมีพนักงานมากกว่า ห้าแสน คนนะครับ ก็ขอให้พวกเราแสดงความรักความห่วงใยซึ่งกันและกัน แล้วก็ท่านประธานอาวุโสก็ตอกย้ำให้พวกเรารับทราบเสมอว่าเราต้องมีความกตัญญู นอกจากการแสดงความรักให้กับคนรอบข้างแล้ว เราก็ต้องมีความกตัญญูต่อผู้ใหญ่ แล้วก็คนที่ให้การช่วยเหลือเราไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเด็กก็ตามนะครับ ก็ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ก็ขอให้ทุกคนแสดงความรักความผูกพันซึ่งกันและกันครับ